พ่อน้ำหอม
ต้น เป็นต้นบ่ออยู่
เนี่ย ประมาณ5 ปีที่ครับ
5 ปีนี่ล่ะ4-5 ปีนี่ล่ะ
โอ้เบิ่งนะครับ เบิ่งหน่วยเพิ่นนะครับ มันคือต่ำครับเถอะครับนี่
หน่วยจุดินเลยจ้ะ
<laughs> แต่มันซ่อนแนวมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
มันเบิด
เดี๋ยวเด้อนะแม่ อันนี้พร้อมแม่นบ่ครับในหน่วยนี่
จังว่าที่คิดว่าสิมีน้ำมีนวลแล้ว
<laughs> สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องขอรับชมช่องคนไทโคกาลจักรครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนบักพร้าวของคุณแม่นางนะครับ บ้านคำเข็นศอก อำเภอไชมูลจังหวัดยโสธรนะครับ เพิ่นสิพา มาเลาะเบิงชมสวนบักพร้าวเพิ่นนะครับ เบิงวิธีการดูแลต้นบักพร้าวการบำรุงต้นบักพร้าวนะครับ เฮ็ดจั่งใด สิให้ บักพร้าวน้ำหอมเพิ่นนะครับ หน่วยดกรสชาติดีหอมหวานนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดบุตรหรือคนไทโคครับไปครับ
แล้วก็ปลูกหอมปลูกกระเทียมนี่
ครับ
หอมกับกระเทียมนี่ห้อง
จักไรครับแม่เนี่ยจักไรประมาณจักไร
จากนี่จากเฮียนี่ลงไปฮอดสุดหมองโคบักพร้าวสุด
ครับ
19 ไร่
19 ไร่ในพื้นที่
ขึ้นไปเทิงหมองป่ายางนั่น26 ไร่
โอ้
ลงไปใต้ไร่นาหมองผุนจะมันจักไร่เขา
<laughs> ผู้เฒ่าสมัยก่อนหน้าหลายเนาะ <laughs> อันนี้เป็นกระเทียมนะครับหอมเนาะ
เทียม
ครับ
หอมกะลง
ครับ
แต่ดินกับกู้ออกจากหันนั่น
อ๋อตัวดินก็ได้
เลาะไผ่ยูน
ครับ บักพร้าวนะครับบักพร้าวเป็นบักพร้าวอหย่างครับแม่
ข้าวน้ำหอม
พร้าวน้ำหอมดีครับ
สั่งมาจากสระบุรีคนนี้นี่
โอ้ จักปีแล้วแม่นี่
ห้อยว่าสิ5 ปี
มาเบิ่งกันนะครับ
5 ปี 6 ปีแล้วที่
ป้าดบักพร้าวน้ำหอมนะครับนะอ่อนซ่อนหลายนะครับ พร้าวน้ำหอม
ต้น เป็นต้นบ่ออยู่
เนี่ย ประมาณ5 ปีที่ครับ
5 ปีนี่ล่ะ4-5 ปีนี่ล่ะ
โอ้เบิ่งนะครับ เบิ่งหน่วยเพิ่นนะครับ พร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ย มันคือต่ำครับเถอะครับนี่
หน่วยจุดินเลยจ้ะ
<laughs> แต่มันซ่อนแนวมะพร้าวน้ำหอมนะครับ
มันเบิดไปหลายหน่วยแล้วเด้นี่หลานหน่อย
แม่นบ่ครับ
แต่แซง
มันตั้งซ้ำนี่บ่ครับ มันพันหยังแม่
เขาก็ว่าพร้าวน้ำหอมเตี้ยนี่ล่ะ
หอมเตี้ยดิครับ เบิ่งนะครับผมมันเป็นแซงแบบบักใหญ่เลย นี่นะครับผมให้พี่น้องเบิ่งนะมันเป็นแซงแบบ โอ้ย อันนี้เป็นนวลหรอบ่ครับนี่
บ่
บ่ทันได้เป็นนวลเนาะ
หมู่บ้านพากันพา3-4 หน่วยอยู่
ครับ
บ่ทันมีนวลนะสั่น
โอ้โหตอนซ่อนอะไรนะครับ
สั่งมาต้นละ20 70 บาท
70 บาท
70 บาท
โอ้เก็ด
นอหนึ่งนอหนึ่งน่ะ
เนี่ยดิครับ
ห้องก็สิขึ้น
การปลูกจังไดแม่
ค่านี่
การปลูกเฮาใส่จังไดหลักการปลูก
ปลูกเขากะขุดขุมบ่กว้างดอกเขาตั้งไว้โลด
ครับ ลักษณะตั้งตรงหรือตั้งแข้ง
ตั้งให้มันนอนๆให้มัน
นอนจังหน่อย ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่ จักต้นครับในพื้นที่
โอ้ยพอลอยบ่ฮะ
พอร้อยบ่ครับ
พ่อบ่เนาะถ้าถามผู้เขาปลูกเริ่มบานนี่
<laughs> บ่ครับ ออกกำลังออกดอกก็มีนะครับเนาะ
กำลังออกดอกแต่ละทาง นี่ก็บักพร้าวอันกะทิบ้านเฮากับปลูกทั้งนั่น บ่ทันได้เป็น
อ๋อนี่มะพร้าวกะทิซึ่งมะพร้าวต้นสูงนะครับเนาะ
ทาง
อันนี้นะครับเป็นป่าบักพร้าวเพิ่น
ปลูกต้นสูง
นี่ป่าบักพริกเพิ่น
ปีที่แรกนั่นสิปลูก กล้วยปลูกหยังใส่เต็มปลูกซับกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เนี่ย
นี่นะครับออนซ่อนมะพร้าวน้ำหอม พุ่นนะ มีหลายต้นนี่เกือบร้อยพุ่นละผมว่า
ก็สิประมาณนี้ล่ะ
ประมาณนี้นะครับเนาะ
สั่งมา
ตลาดเฮาเป็นจั่งใดครับตลาด
มันบ่ทันได้มีตลาดแต่ว่าตลาดเพิ่นนั่น อยู่บ้านคำเฮนี่ เพิ่นเฮ็ดเค้กบักพร้าวน้ำ บักพร้าวอ่อนเค้กบักพร้าวอ่อน
โอ้ ครับเพิ่นก็มารับเฮา
คือมีเท่าใดเพิ่นมารับเอาเบิด
โอ้แสดงว่าบ่พอพุ่นล่ะเนาะ
บ่พอพุ่นล่ะ
ครับเพิ่นเอาไปเฮ็ดเค้กไปแปรรูปเป็นเค้ก
เพิ่นไปเฮ็ดเค้ก
ต้นนี้แม่นมะพร้าวน้ำหอมบ่ครับต้นนี้
หอม
คือกันนะครับแต่ว่า
ซื้อมาตาม
มาเสริมใหม่เนาะ
ถ้าเราซื้ออยู่อั่น ตลาดนัดทรายมูลนี่ถ้าต้นงามแหน่ก็120
ครับ
เบี้ยมัน
โอ้แต่อ่อนซ่อนหลาย มีกล้วยมี
อัน
กล้วยแซม
กล้วยเนี่ยถ้าเราปลูกไปแหน่มันเป็นหยังมันจังเป็นเหลียงตาย
นี่บ่ครับกล้วยหยังครับนี่
นี่ล่ะ กล้วยน้ำว้าเรานี่
กล้วยน้ำว้า มันแห้งบ่ครับ
มันแก้ไขตัวนี้หรอบ่ได้ มันตายมันบ่เป็นอันนี้ให้เรามันตาย เขาเจ้าผู้เฒ่าโบราณพาว่า มันเป็นพาย
เป็นพายตายพาย
มันตายพาย
กล้วยตายพาย เนี่ยนะครับเด้ออันนี้คือต้น ประมาณ5 ปีคือกันบ่แม่ปลูกพร้อมกันเบิดบ่ครับเนี่ย
ปีเดียวกันล่ะ แต่มันต้นงามต้นบ่
เนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็นหมากสู่ปีสู่ต้นเนาะ
เป็นหมากสู่ต้นอยู่
ครับแต่มันซ่อนหลายนะครับ
กำลังสิเป็นออกดอกออกหยังละซุ่มก็ได้
พูดนะ พูดนะครับมะพร้าวน้ำหอมเพิ่นเป็นพวงแบบ ใหญ่เลย ออกดอกออกหมากออกผล โอ้เพิ่นเฮ็ดเค้กติครับ
เพิ่นเฮ็ดเค้ก
อันนี้กำลังออกช่อนะครับเนี่ยออกช่อ
ร้านอีหยังล่ะอยู่ยโสรับรีเค้กว่าซั่นบ่
อ๋อ เพิ่นรับซื้อประจำ
เพิ่นรับซื้อประจำ
รับรองตลาดบ่ขาดนะครับเนาะ นะ
ตองกล้วย
การละ2 บาท
2 บาท
อ๋อ
เพิ่นสิไปห่อข้าวต้มขนม ของเพิ่นหั่นล่ะ
ครับ โอ้แต่ซ่อนหลาย
จักหน่อยนี่ล่ะเพิ่นสิ
จักหน่อยช่วงนี้จักหน่อยก็สิเป็นช่วงแล้งก็สิบ่ปานใดแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี่ตองก็สิ
ตองงาม
หลายเนาะ
แต่ว่าหลายครับ
ครับ แต่ว่าหลายอยู่
นี่ล่ะห่อบุญข้าวจี่นี่ล่ะเริ่มขายดีไปเลยนี่
ครับ
บ่มีตองขายพุ่นละ
ค่ะได้ขายใบตองพร้อมได้ขายกล้วยพร้อม ขายบักพร้าวพร้อม โอ้สุดยอดหมูก็ได้ขาย <laughs> มีแต่รายได้
แต่ว่า
โอเคเลย
ตัดหญ้าออกนี่จักหน่อยเขาก็สิไถบัดนี้
บ่ครับสิพรวนบ่ครับเท่านี้
ไถพรวนดิน
พรวนรองมันเนี่ยระหว่างแถวเนี่ยนะครับเนาะ
แม่น
เนี่ยครับพื้นที่
แต่ว่าปีนี้เขาก็ซื้อเกลือใส่นี่เบิดเงิน300บ่
แม่นบ่ครับ
เอาเกลือได้นี่หว่าน
อันนี้เบิ่งบักพร้าวใส่เกลือติครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
เอาเกลือใส่กำหว่านยอดเลย
ใส่ หว่านยอดใส่ครับ
กำหว่านเลย
ยอด
กำหว่านยอดเลย
ยอดบักพร้าวบ่ครับ
จ้ะ
เพื่อหยังครับ เกลือใส่
มันงามนี่แหละเป็นปุ๋ยของมัน
โอ้ผมเพิ่งต้องรู้จัก
เกลือ
เกลือเม็ดเฮานี่นะเกลือแกงเฮานี่นะ
เกลือแกงเฮานี่ล่ะ
โอ้
ซื้อเป็นกระสอบมานี่สิกำหว่านหว่าน
ครับใส่หลายบ่ประมาณต้นหนึ่งครับใส่หลายบ่
ต้นละถ้วยก็ได้นี่ซ้ำ
บ่ครับ
ใกล้ๆเฮานี่
โอ้เทคนิคง่ายๆเนาะสิเฮ็ดให้บำรุงต้นบ่
บำรุงต้น
ครับอ๋อให้มันออกดอกออกผล
แต่ว่าน้ำหอมอยู่เด้
น้ำหอมดีสิครับ
น้ำหอมดี
โอ้เคล็ดลับนะครับเนาะ เดี๋ยวเด้อนะแม่ อันนี้พร้อมแม่นบ่ครับแม่นด้วยนี่
จังว่าที่คิดว่าสิมีน้ำมีนวลแล้ว
เออ
เอาคือบ่ปิดไว้เพีย
ไหนแล้วครับนี่หน่วยหนึ่งโอ้หน่วยใหญ่นะครับเนาะนี่มะพร้าวน้ำหอมเขาขายยังไงครับหน่วยหนึ่งครับนี่
อ๋อเล็กน้อยซื้อตลาดหน่วยละ25 30พุ่นแหละ
แม่นบ่ครับ
แม่นตลาดนัดไทยมุ่นนี่
หน่วยใหญ่เนาะโอ้หน่วยใหญ่แต่ออนซ่อนหลายนะครับมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยประมาณนี้เนาะมันสิได้ขายเนาะ
ประมาณนี้กะว่ามันว่าง่ายๆเป็นหนังหมู
เป็นหนังหมูสิครับ
นวลมันเป็นหนังหมูนี่
ให้นวลเป็นหนังหมูโอ้ให้นวลเป็นหนังหมู
เออ
บ่ให้แก่เกินไป
บ่
บ่อ่อนเกินไปคันมันอ่อนก็บ่มีนวลนะครับ
ถ้ามันอ่อนหลายก็บ่มีนวล
โอ้อันนี้คือการเก็บจังพอเก็บแม่นบ่ครับ
แต่ว่าหลานนี่คักแท้
<laughs> อ่อนซ่อนต้นนั้นผมอ่อนซ่อนหลายต้นนั้นนี่ดกคักเทิงออก
มันเป็นหน่วยอันนี้มันสิเฮาสิซื้อมาอันซื้อมาสากมันบ่แตกแหนงคือกกไม้เนาะกกพร้าวน่ะ
แมงข้ามจ๋อ
แมงข้ามจ๋อยอดมัน
ครับแมงข้ามจ๋อยอดแล้วก็สิ
บ่มียอดขึ้นเลยล่ะนี่
ก็สิตาย
บางต้นก็ขึ้นได้บางต้นก็ขึ้นบ่ได้
อ๋อ
เป็นงอเป็นงองไปเลย
วิธีการแก้จั่งใดครับแมงข้ามเนี่ย
บ่ฮู้เลยบ่ได้แก้ไข
โอ้มีแต่กำจัดโดยการฆ่าเอาโลดเนาะ
ค่ะ
หาตัวให้มันเห็นราคาเอา
ค่ะเอา
โอ้ออนซ่อนหลายนะครับบักพร้าวเพิ่น พร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมประมาณ 100 ต้นนี่แหละ ในพื้นที่จักไร่ก็แม่นี่ เติบแต่พอปลูกพร้าวเฮานี่แหม
โอ้ย บ่ฮู้เด้
ประมาณ 4 ไร่ได้บ่
ก็สิเลาะนี่แหละ
4 ไร่ 5 ไร่เนาะ นะครับ ก็บ่ได้อยู่แบบลุ่ม บ่ได้อยู่แบบลุ่มปานใดเด้เนาะ
ก็สูงเติบอยู่
ก็อยู่ที่สูงเนาะ
สมัยนี้ก็ดำนาอยู่เด้นี่ เฮ็ดนาอยู่
บ่ครับ ที่จริงผมว่าบักพร้าวมันต้องมักน้ำ
นี่ อันนี้ก็แก้ไขบ่ได้อยู่นี่ บ้งเด้นี่
ครับ บ้งจ่อใบมัน
บ้งจ่อใบมัน